คุณใจธรรม พ่อครูเทศชั่วโมงครึ่งก็ดีนะคะ ขอพ่อครูเทศไปนานๆก็พอใจแล้วค่ะ สำหรับเรื่องนั่งสมาธิเข้าใจอย่างที่พ่อครูเทศแล้ว อ่า เรื่องนั่งสมาธิเข้าใจอย่างพ่อครูเทศแล้วหลังจากที่ฟังมานาน พ่อครูเทศเรื่องนี้มานานมากๆนับเป็นสามสิบปีแล้วแทบทุกวันค่ะ <laughs> คงจะรำคาญแล้วเนาะ ถึง ถึงคุณจะรำคาญก็ต้องขออภัยขอโอกาสต้องพูดซ้ำพูดซ้ำนะเพราะเขายังนั่งอยู่นั่นแหละ เขายังหลับตาอยู่นั่นแหละเขาต้องตอกอยู่นั่นแหละ แล้วนั่งหลับตากันอย่างยึดมั่นถือมั่นด้วยนะไม่มีอะไรง่ายๆอาตมาก็ จำเป็นที่จะต้องแทงด้วยหอก แม้จะหอกหักก็ต้องแทงแทงหาหอกมาแทงตลอดไม่หยุด แหม ไม่รู้จะทำยังไงดีกว่านี้ ยอมจำนนหอกหักก็เสียหอกก็เสีย แทงอย่างนี้แหละแทง กระตุกอยู่เนี่ยสักวันหนึ่งต้องเข้าจนได้นะ อาตมาไม่สิ้นความพยายามหรอก <laughs> คุณสองหนึ่งหกหก พ่อท่านว่าหลวงตามหาบัวเป็นอรหันต์เก๊ และหลวงปู่มั่นเป็นพระอรหันต์แท้ไหมครับอ้าว ลูกลูกศิษย์เก๊แล้วอาจารย์จะไป แท้ได้ไงก็เก๊ด้วยกันนั่นแหละ นะนี่พูดตรงๆนะอาตมาขออภัยที่พูดแรงพูดดัง <laughs> ลูกศิษย์ลูกหาเขาคงจะไม่ไม่ชอบน้ำหน้าอาตมาไปว่าอาจารย์เขาแต่อาตมาต้องพูดความจริงนะ ถ้าไม่บอกซะก็ไม่มีใครบอก แม้คนเขารู้หลายๆคนก็ไม่กล้าบอกมาอย่างอาตมาหรอก อาตมานี่กล้าบอกบอกความจริงแล้วอาตมาบอกแล้วก็มีหลักฐานมีเหตุผลมีสัจธรรมอ้างอิงอธิบายด้วย อธิบายได้ด้วย ยืนยันตรงเอาพระไตรปิฎกเอาคำสอนพระเจ้ามายืนยันอ้างอิงด้วย ว่านั่งหลับตานะมันไม่อยู่ในจรณะสิบห้า หลับตามันไม่ใช่อปัณณกธรรมสามก็ผิดแล้วไม่มีแล้ว นั่นมันจะไปใช่ได้ยังไงมันไม่ใช่เลยมันไม่ใช่มันเป็นผิดไปจากศาสนาพุทธอปัณณกะก็คือ มันไม่ใช่คำสอนพระพุทธเจ้าปัณณกะถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะ ถ้าเป็นอย่างที่ไม่ไม่ได้ไปสังวมดีซีไม่ได้มีพุทธนิมัตจิตาไม่ได้ชาคริยานุโยคะ ไม่หลับตาไม่ได้ไม่ไม่แต่หลับตาไม่มีเลยสวารห้าทวารหกไม่สังวรสำรวม ของกินของใช้สัมผัสก็จะต้องสังวรสำรวมจะต้องพิจารณาต้องจัดแจงรู้รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสไม่ได้ทำเลย มาฝึกเป็นผู้ตื่นชาคริยาตื่นทั้งกายถึงกวาจาตื่นทั้งใจไม่เลยหลับตามันเรื่องเดียว หลับดับดับไสยญาติไสดับหมดนิทาหมด มันไม่ตื่นเลย มันผิดไปเลยในจรณะสิบห้าซึ่งเป็นพุทธคุณของพระพุทธเจ้า ถ้าผู้มีปฏิภาณฟังเท่านี้ก็รู้แล้วโอ้ อ้างอิงอย่างนี้ก็ใช่สิ่งนั้นนะมันใช่มันผิดนะ ถ้าผู้ใดฟังแล้วมีปฏิภาณปัญญารู้แล้ว หยุดเลย ถ้าไม่หยุดคุณก็จมมีแต่จม กิเลสมาก
ปิดบังไว้
ปิดบังไว้แล้ว
ตั้งอยู่ในความหลง
ตั้งอยู่ จมลงในความหลงเป็นผู้
ไกลจากวิเวก
คล้องอยู่ในถ้ำ ไกลแสนไกลจากวิเวก เท่านั้นแหละคุณ เสียเวลาเปล่าศูนย์เปล่าไปแล้วก็ยิ่งไกลจากวิเวกยิ่งศูนย์เปล่ายิ่งจมยิ่งดิ่งลงไปในทางความหลง เนี่ยอาตมาเอาหลักฐานธรรมะพระเจ้ามายืนยันนะอ้างอิงพูดไม่ได้พูดเองนะ ไม่ได้หาความไม่ได้ใส่ความ พูดกระตุกกันอย่างนี้ก็ยังไม่ ฉุกคิดไม่ได้คิดไม่สะดุ้งไม่สะเทือนไม่แก้ไขไม่ปรับปรุง ก็ตัวใครตัวมันละหมดนะ ก็ไม่รู้จะว่าไง นะเพราะฉะนั้นอาตมาพูดอย่างชัดเจนพูดอย่างจะบอกว่าไม่ไว้หน้าก็ไม่ไว้หน้าว่าไม่ใช่อรหันต์ อาจารย์มั่นก็ตามมหาบัวก็ตามไม่ใช่อรหันต์เด็ดขาด นอกรีดด้วย อรหันต์ได้ไง มันผิดทางพระพุทธเจ้า ไม่ได้เป็นพุทธคุณเก้าเลยไม่ได้อยู่ในหลักความถูกต้องของความเป็นธรรมะของพระพุทธเจ้า นะ นี่พูดตรงๆพูดแรงอาตมาว่าพูดแรงพูดชัด ข้าจังนี้ก็ยังไม่สะดุ้งสะเทือนกันก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วนะ อาตมาก็คงต้องพูดอย่างนี้อยู่นะก็ต้องพูดไปเพราะยืนยันความจริงอย่างเดียว <coughs> คุณเจ็ดสองสามศูนย์แสดงธรรมวันนี้ดีมากครับ ดีครับจะได้พิสูจน์กันว่า พ่อครูกับหลวงตาบัว ใครคือของจริง อ่าดีนะ ฟังธรรมพ่อครูสามรอบทุกครั้ง เริ่มตั้งแต่ปีหกหนึ่งโอ้คนนี้เอาจริงฮะ คนนี้ใช้ได้ถ้าฟังขนาดสามรอบทุกครั้งเลยมาตั้งแต่หกหนึ่งนี่หกสาม แสดงว่าคนคนนี้เนี่ย ชัดเจน นะถึงได้กล้าพูดออกมาอย่างนี้เลย กล้าพูดออกมาแบบเชิงท้ากันเลยนะว่ามาดูกันว่าหลวงตาบัวกับ อาตมาเนี่ยใครคือของจริงว่างั้นนะ <laughs> คุณ หนึ่งเก้าสี่ห้า ส่วนตัวแล้วควรเลิกการชนไก่ชนวัวสู้วัวกระทิงกัดปลา ส่วนตัวแล้วควรเลิก แล้วเลิกยังไงเนี่ยคือว่าเนี่ย ส่วนตัวแล้วควรเลิกการชนไก่ชนวัวสู้วัวกระทิงกัดปลา เพราะเหตุเพราะทารุณสัตว์บาปหนักไม่ใช่สิ่งบันเทิงที่ต้องเสพ นี่บอกตัวเองหรือเปล่าดีนะถ้าคุณยัง ชนไก่ชนวัวสู้วัวกระทิงอะไรกัดปลากัดปูอะไรอยู่นี่นะอ้าว คุณมั่นใจพุทธบุญเสร็จ วัดดังแห่งหนึ่ง ของจังหวัดอุทัยธานี นะวัดดังแห่งหนึ่งของจังหวัดอุทัยซึ่งมีวิหารวิบวับ นะซึ่งมีวิหารวิบวับ มีทั้งขายน้ำมนต์ เช่าถวายพระพุทธรูปองค์ละสองพัน และทำพิธีบังสุกุลเป็น ตายนะบังสุกุลเป็นสกุลบังสุกุลตายให้โยม ขอกราบนมัสการพ่อท่านช่วยวิจัยวิจารณ์เพื่อเตือนสติชาวพุทธทั้งหลาย เรื่องเหล่านี้เป็นเดรัจฉานวิชาเป็นเรื่องนอกรีต นะเป็นเรื่องที่มิจฉาทิฏฐิกันอย่างเรื่องไม่ พุทธออกไปหมดเลย ศาสนาพุทธนั้นน้ำมนต์ก็ไม่มี อ่า เรียกว่าศาสนาพุทธไม่มีอัคคียันไม่มีสินจนยันสินจนยันคือน้ำสินจนะแปลว่าน้ำมีน้ำเป็นน้ำมนต์บูชาด้วยน้ำมนต์ทำน้ำมนต์มาน้ำมนต์รดน้ำมนต์บูน้ำมนต์ คือศาสนาพุทธในทุกวันนี้มันผิดเพี้ยนไปไปเอาเดรัจฉานวิชาไปเอาความผิดมาเป็นความถูกบูชาถูธูปจุดเทียนนี่ก็ไม่ใช่พุทธเลย ไม่ใช่พุทธ นะผิดหมดนะ ขออภัยนะพูดไปแล้วก็มีถูกอยู่ที่อโศกเนี่ย ไม่จุดธูปจุดเทียนไม่มีน้ำมูกน้ำมนต์เลยจริงๆและดำเนินมาจะสี่สิบจะห้าสิบปีแล้วเนี่ย ทำงานศาสนาพุทธมาเนี่ยแล้วก็ได้คนที่บรรลุโสดาสกิทานาคารหันมายืนยันด้วย และนั่นมันเหลวไหลล้มเลิกกันฟังยังไงก็ไม่ค่อยขึ้นไม่รู้ทำไง นะให้วิจารณ์ไม่รู้จะวิจารณ์ไงบางสกุลเป็นบางสกุลตายหาเงินทั้งนั้น หาเงินทั้งนั้น นะขายพระพุทธรูปองค์ละสองพัน เออ อาตมาว่าคุณเอามานี่คงยังไม่ครบหรอกคงมีมากกว่านี้ ขายดอกไม้ธูปเทียน ไอ้นนไอ้นี่อะไรอีกสารพัดนะ คือทุกวันนี้นี่ศาสนามันกลายเป็นอาชีพหากินของคนชนิดหนึ่ง ศาสนาพุทธนี่เป็นการหากินของคนชนิดหนึ่งกลุ่มหนึ่ง บางคนก็ไปอาศัยพิธีการพวกนี้เลี้ยงชีวิต บางคนก็ไปอาศัยเรียนได้ปริญญาเก้าได้พุทธศาสนบัณฑิตได้ด็อกเตอร์อะไรก็แล้วแต่แล้วก็เลี้ยงชีวิตเอาใช้ สิ่งเหล่านั้นเป็นเรื่องเลี้ยงชีวิตไป ไม่ได้ได้พุทธธรรมที่เป็นโลกุตระ อะไรให้แก่ชีวิต น่าสังเวชใจน่าสงสารน่า มันเป็นอย่างนั้นกันเป็นหลักเลยเป็นกระแสหลัก อาตมาพูดแรงพูดตรงพูดจริงรับรองว่าไม่ได้หาความ น่าจะเอาไปคิดฉุกคิดแล้วก็เอาไปแก้ไขปรับปรุงเสียผู้ได้ปรับปรุงส่วนตัวก็ดีอาตมาก็อนุโมทนาสาธุอาตมาไม่สามารถที่จะไปตรวจสอบได้ว่ามีผู้เข้าใจแล้วและก็ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองขึ้นมาบ้างแล้วแต่ถึงจะเปลี่ยนแปลงยังไงก็จะเปลี่ยนแปลงออกมาให้สมบูรณ์ไม่ได้เพราะมันอยู่ใน กลุ่มนั้นน่ะ มันถูกครอบงำไว้หมดแล้วคุณก็ต้องไปกับเขาเลยต้องสวดมนต์สวดรดน้ำมนต์อวยพรต้องทำอะไร เป็นเดรัจฉานวิชาทั้งนั้นเลย ก็ไม่รู้จะทำไงมันมัน มันจมมันหลุด ออกไม่ได้อะ มันต้องไปยังไงกับเขาก็เลยยากนะ มันทุกวันนี้อาตมาว่ามันคงแก้ไขยากนอกจากจะ เอามามามาปฏิบัติทางนี้ซะ แล้วก็ไปก็ว่ากันไป คุณไปพูดไปว่าอะไรเขาไม่ได้เพราะไม่ยังไม่มีบารมีพอก็ปล่อยให้อาตมาว่าไป อาตมาพอมีบารมีพอพูดได้ก็ว่าไปตามฐานะที่พอได้ ซึ่งอาตมาก็ประมาณอยู่เหมือนกันนะ